น้องเวฟ อดีตคู่รักต่างวัยกับพี่พร เปิดตัวรักครั้งใหม่อีกแล้วครับ แต่คราวนี้เป็นหนุ่มหล่อเจ้าของตำแหน่ง Mister Smart Thailand สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าทำเอาโซเชียลฮือฮากันอีกแล้วครับกับน้องเวฟ อดีตคู่รักต่างวัยกับพี่พรที่เพิ่งจะเลิกรากันไป และน้องเวฟก็เปิดตัวกับสาวคนใหม่อย่างพี่เล็ก สาวคนใหม่ก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับพี่พรนั่นแหละนะครับ ซึ่งความรักเหมือนกำลังจะไปได้ดีเลยทีเดียว แต่แล้วจู่ๆครับน้องเวฟก็มาทำเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัวรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นสาวใหญ่รุ่นแม่เหมือนกับสองคนแรกแล้วนะครับ แต่กลับเป็นหนุ่มหล่อชาวกัมพูชาซึ่งเป็นนายแบบครับ และมีดีกรีเป็นถึง Mister Smart Thailand Advance สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียว เขาคือชัยชัยยาครับ ใครที่ติดตามโซเชียลก็คงจะสังเกตนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยได้เสิร์ฟความหวานให้คนได้เห็นทางโซเชียลมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว และล่าสุดทางไทยรัฐได้ไปคุยกับทั้งคู่มาครับ โดยน้องเวฟบอกว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้อยู่กับพี่ชัย มีอะไรก็ปรึกษากันมาโดยตลอดเลย ไปไหนมาไหนด้วยกัน พี่ชัยเป็นคนที่เข้าใจเวฟมากที่สุดในตอนนี้ และเมื่อถามว่าคนทางโน้น ซึ่งน่าจะหมายถึงพี่เล็กนะครับว่าอย่างไรบ้าง น้องเวฟบอกว่าไม่เกี่ยวกัน เราก็ยังมีเวลาให้เขา ซึ่งเขาก็รู้ว่าเรามีคนนี้ ซึ่งก็หมายถึงพี่ชัยนั่นเอง และเมื่อถามว่าไม่กลัวกระแสตีกลับเหรอ น้องเวฟบอกว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นคอยดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป และหากว่ากระแสตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรก็ยอมรับได้หมดเลย ส่วนคนที่เลิกไปแล้วไม่อยากจะเอ่ยถึง ส่วนพี่ชัยหรือชัยชยาหนุ่มหล่อชาวกัมพูชาที่เขามาทำงานที่เมืองไทย และเขาเพิ่งจะคว้าตำแหน่ง Mister Smart Thailand Advance สองพันยี่สิบสาม ในส่วนของตำแหน่ง Gen Teen ไปครอง ได้เปิดเผยครับว่าเขายอมรับว่าเวลาได้อยู่กับน้องเวฟไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วรู้สึกสบายใจครับ ปรึกษากันได้ทุกเรื่องตลอดเวลา และที่ผ่านมาเขามักจะเป็นคนที่โทรหาน้องเวฟมากกว่า เพราะเป็นห่วงน้องนั่นเอง และทั้งคู่ก็เพิ่งจะมีงานถ่ายแบบร่วมกัน โดยน้องเวฟได้โพสต์คลิปลงในช่อง TikTok ของน้องเวฟเองด้วยครับ พร้อมกับแคปชั่นที่หลายคนบอกว่าแหม่ชวนอิจฉาเหลือเกิน May it be a good new beginning หรือบางทีมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ พร้อมกับบอกว่าขอบคุณพี่ชายด้วยครับ Hashtag นับหนึ่งใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ตามทางไทยรัฐได้เข้าไปเช็คในโซเชียลของทางน้องเวฟและพี่เล็กมา กลับพบว่าทั้งคู่ยังมีการโพสต์คลิปที่มีภาพคู่ร่วมกันอยู่ครับ และทั้งคู่ยังคงใช้ชื่อ TikTok ว่าเล็กสะใภ้การและเวฟเขยสุรินทร์อยู่ คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการเปิดตัวกับรักครั้งใหม่กับนายแบบหนุ่มในครั้งนี้ จะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงแค่การทำคอนเทนต์หรือไม่ เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ น้องเวฟเพิ่งจะออกมาพนมมือไหว้อ้อนวอน ขอโอกาสของานทำและจะขอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เรื่องราวความจริงทั้งหมดจะเป็นอย่างไร คงต้องติดตามกันต่อไปครับ